สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร หนึ่งหกสามหนึ่ง ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เจเล่เฟรชชี่ ทานแบบไหนกับอะไรก็อร่อย เบลล่าร็อกค่าสัมผัสใหม่ของรสชาติสไตล์อิตาเลียน กับบริการสุดประทับใจ ชั้น เก้า โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทียร์
อ่า
มาแล้ว
นี่
ไหน
ครัว
ไปซื้อ
ไหนไหน
ซอง
นี่ไปซื้อมาจากร้านไหน
เอ่อร้านหน้าปากซอย ตลาดนัด
หอมมาก
ครัวซอง bread pudding
เออ
หอมสามชิ้นเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวอ่ะ
โอ้ยเสียดายอดกินน่ะโหมันพอดีคนไปแล้วอ่ะ
เออ
โอเคไม่ต้องกินค่ะอ่ะ
เสียดายเสียดายเอาเลยเอาเลยเอาเอา
แล้วแต่นะแล้วแต่นะถ้าตัดสินอะไรที่แค่นี้ก็แล้วแต่นะก๊อฟ
มั่นใจป่ะล่ะว่าอร่อย
ไม่รู้อ่ะต้องลองกินดู
อ่ะ
อ่ะก๊อป
ลอง
แฟรงก์เฟิ
ลองก็ได้
ชิมก๊อฟลองนะก๊อฟลองคำหนึ่งก็ได้เพราะรู้ว่าก๊อฟลองมนอยู่
ร์ตว่าอร่อยไหมลูกอ่ะ ไม่เพราะว่าพี่กอฟไม่
อ่ะได้
พี่ทิพย์อันนี้ค่ะเชิญค่ะ
ยอมทานแป้งขอบคุณนะแบ่งกับแฟรงก์เฟิร์ต
เออ
มา
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคือเขาไม่ได้พูดดีอะไรมากขนาดนั้นเอา
ไม่แบบรายการรายการอาหารเนี่ยเวลาเขาชิมเสร็จแล้วเขาก็จะต้องมีแบบ
ธรรมดา ตักให้ดูก่อนเพราะมันกำลังร้อนๆ
อ่า
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะชิมดูนะฮะว่า ในช้อนนี้มันมีดีอะไรฮะ
ได้ไหมได้ไหมพี่ทิพย์ได้ไหมได้ไหมได้ไหมก๊อฟ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เอาจริงๆเอาจริงๆไม่ต้องเอาออกทีวี
คุณผู้ชม ผมไม่โกหก ไม่เชื่อผมจะถอดแว่นแล้วดูสายตาผม
เออ
อืม
เออ
เวลาผมพูดว่าอร่อยอ่ะมันต้องมันต้องตัดด้วย
อ่ะลองชิมก่อนชิมก่อนเพราะว่าเพราะว่าคนสายตามันโกหกอะไรไม่ได้สายตามันโกหกไม่ได้เมื่อแม่ถ้ามันไม่อร่อยทุกอย่างมันจะออกแต่ถ้ามันอร่อยทุกอย่างมันจะออก
พอดีนอนน้อยไม่งั้นเนี่ยถอดตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
พี่ก๊อฟ ใส่เหมือนเดิมเหอะ
อ่ะไม่เล่นตาเล่นอะไรอ่ะ
มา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  เคี้ยวปุ๊บดูตา
เออดูตาหนึ่งสองสามแวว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 
ไม่เลยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่เมื่อกี้เนี่ยเฟิร์นเขาใส่ช็อกโกแลตใส่อะไรไปเนี่ย
อ่ามันเข้าไหมล่ะ
อืม
พอมันพอมันละลายมันก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ยดูทำไมตักออก
เออ
เออ
มาน่าเกลียดน่าเกลียดไม่ได้เดี๋ยว
ไม่เป็นไรมันจะน่าเกลียดอะไรแต่ว่าด้วยรสชาติมันจะอร่อยคุณผู้ชม
เออ เอางี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบทานเค้กกล้วยหอมอันนี้ก็ตอบโจทย์ได้
เดี๋ยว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 
ไม่
ครัวซอง bread pudding
ไม่อันนี้มันตอบโจทย์ได้ว่าถ้าหากว่าคุณชอบเค้กกล้วยหอมคุณก็ทานนี้ได้เหมือนกัน
ถ้าคุณชอบเค้กกล้วยหอมคุณก็ไปซื้อเค้กกล้วยหอมมากิน คุณก็ไม่จำเป็นต้องกินครัวซอง bread pudding
นี่ผมพยายามพูดให้คุณดูดีนะ
โอ้ย ได้
นี่นั่งคุยกันอยู่สามคนเนี่ยว่าเฟิร์นคุณแม่แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตแล้วปกติกับคุณพ่อเนี่ยมีเวลาเจอกันบ่อยไหมอ่ะ
ค่ะ อืมช่วงนี้ยิ่งช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเลยค่ะ
เอาเลย
ยิ่งยิ่งพอต่างคนต่างทำงานด้วยแล้วก็มีบ้านหลายหลังแล้วเฟิร์นก็ตอนแรกก็คือมีบ้านที่อยู่แถวๆใกล้บ้านพี่ก๊อฟตรงแถวๆสุขาภิบาลห้า
เออ อืม
อืม
แล้วก็มีที่นี่ซึ่งที่นี่จะเป็นบ้าน
อืม
main แม่อยู่ครอบครัวอยู่
อืม
เออ
แต่ว่า ที่บ้านนู้นเนี่ยก็คือจะไปอยู่กับพ่อสองคนเวลาทำงาน
อืม
แล้วนี้ก็เพิ่งไปซื้อคอนโดตอนแรกไอ้ซื้อคอนโดเนี่ยไม่ได้ตั้งใจซื้อหรืออะไรเลยเพื่อนอะที่เล่าให้ฟังว่าเพื่อนเป็นเซลล์ขายแล้วมันลดเยอะมากก็เลยโอเค
อืม
อืม
ไว้ซื้อซื้อซื้อพอซื้อเสร็จปุ๊บอะแต่งซะหน่อยดีกว่าแต่งเองแต่งซะหน่อยดีกว่าแต่งแต่งไปแต่งมาน่าอยู่อะ
อ่า
เออ
อ๋อ
มันเหมือนกับว่าเราอยากอยู่แล้วเป็นคนตอนแรกก็คิดแค่ว่าแต่งแต่งแล้วให้คนเช่าแล้วเป็นคนชอบเสียดายของไม่อยากให้ใครมายุ่งกับของ
ก็เลยอยู่อืม เสียดายใช่ไหมอืม
ก็เก็บไว้ใช้
ของเราเออ
จะท
เอง
เพราะเรายังไม่ได้เดือดร้อนถึงขนาดที่ว่าต้องให้ใครมาเช่าเราก็เราก็ยังมีพอมีปัญญาผ่อนส่งไปอยู่อะไรเงี้ย
อืม เออทุกวันนี้ทำงานก็เยอะนะเลี้ยงดูครอบครัวด้วย
ค่ะ
ไอดอลของเราคือพ่อลงปะ
ใช่ค่ะ
ำอืม
เออ
ด้วยค่ะเพราะว่าคือตั้งแต่เด็กจนโตก็เห็นพ่อเขาทำงานดูแลครอบครัวมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็รู้สึกว่า พอถึง generation เราที่ต้องมาดูแลครอบครัวบ้างแล้วเนี่ยก็อยากทำให้มันเต็มที่อะค่ะเพราะมีแรง
อืม อืม
คิดว่าตัวเองมีแรง
เออมองย้อนกลับไปสมัยที่เราเป็นเด็กกระเปิ๊บกระป๊าบ
อ่า
จนถึงวันเนี้ย
จ้ะ
แอบภูมิใจตัวเองบ้างปะ
ก็นิดนึงไม่ได้ภูมิใจตรงที่ว่าฉันเรียนจบหรือฉันมีงานทำหรืออะไรฉันภูมิใจภูมิใจว่าตกเย็นมาเออตกเย็นมาไม่อยากออกไปเที่ยวไหนอยากกลับบ้านไปนอนหรือแบบไม่ไม่ใช่เป็นคนเที่ยวเตร็ดเตร่แบบเที่ยวดึกอะไรอย่างเงี้ยหรือ
เป็นลูกที่ดี อืม อืมอืม
เออ
ไม่ไม่ได้เป็นคนติดเพื่อนไม่ได้เป็นคนติดอบายมุข
อ่า ไม่ได้สำมะเลเทเมาอ่ะ
ก็ภูมิใจแล้วเออก็ภูมิใจในตัวเองแล้ว
อย่างเฟิร์นเฟิร์นบอกว่ามีคุณพ่อเป็นไอดอลยึดอะไรในตัวคุณพ่อที่เป็นแบบอย่างที่เราทำ
ยึดในเรื่องของความ รับผิดชอบแล้วก็ความแบบขยันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็จะเป็นคนที่แบบว่ามีความรับผิดชอบ
อืม
ต่องานที่ได้ทำอะไรเงี้ยเวลาทำงานเขาก็จะแบบตั้งใจทำให้มันดีอะไรเงี้ยทำตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วที่บ้านก็จะเป็นแบบนี้คือทุกคนต่างมีหน้าที่แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็
อืม
เป็นสิ่งนี้ค่ะที่ยึดมั่นมา
มันมันมีเรื่องอะไรไหมที่แบบพี่ลงเขาแบบพูดกับเฟิร์นบ่อยๆอ่ะคือแบบว่าเตือนตลอดห่วงตลอด
ก็เป็นเรื่องใช้ชีวิตเนี่ยแหละค่ะก็คือเขาก็จะเป็นห่วงเราเนี่ยนะที่เขาเป็นพ่อเราเราก็เป็นลูกเขาเขาอยากให้ชีวิตเราเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ได้เป็นชีวิตที่ดี perfect หรืออะไรแต่ว่ามันเป็นชีวิตที่ดูแลตัวเองได้แล้วก็ไม่เดือดร้อนใครไม่เดือดร้อนสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นเป็นเรื่องการใช้ชีวิตเนี่ยแหละ
แม่แม่แม่รู้สึกเหมือนกับพี่ลงไหมครับ
รู้สึก
เรื่องการดูแลตัวตัวเขาเองถูกไหม
ใช่
อืม
เป็นห่วงเรื่องอะไรที่สุดนี่ถามแทน
จริงๆแล้วเป็นห่วงเป็นห่วงเรื่องขับรถแบบกลัวแบบ
อืม
ไม่ได้ชนแต่เขามาชนเรา
อืม
คือจะมีข่าวแล้วจะกลัวแบบว่าอุ๊ย
คือตรงเนี้ย เอออุบัติเหตุมันเกิดใกล้ตัวจริง
เออจริงจริงจริง
พ่อเขาฝากความห่วงใยมาด้วยนะอยากรู้ไหมว่าคุณพ่อจะว่า
ๆมาค่ะ
มาอีกแล้ว
อะไรบ้าง
มาค่ะ
เออ
มาอีกแล้ว
แน่จริงเข้าบ้านมาสิคะรออยู่หน้าบ้านทำไม
เขาเขิน
เออโอเค
ภูมิใจที่เอ่อเฟิร์นเป็นเป็นคนที่ไม่ไร้สาระเป็นคนที่เอ่ออยู่ในกรอบอยู่รู้ว่านี่คือไม่ดี เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีทำอันนี้แล้ว พ่อแม่ไม่ภูมิใจแน่ทำอันนี้แล้วพ่อแม่ภูมิใจแน่แล้วเขาเลือกทำในสิ่งที่ที่ดีตลอดเลยยังไม่ยังไม่เจอเรื่องที่ไม่ดีจากเขาเลย แล้วก็พอมีรายได้มีงานมีการอะไรก็ให้แม่เขาให้ให้เอ่อ คือไม่ทอดทิ้งแล้วก็ให้เต็มๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นความภูมิใจที่ลูกคนเราเกิดมาคนหนึ่งแล้วก็มีลูกคนหนึ่งแล้วแล้วจะประสบผลสำเร็จกับลูกคนนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆคือเป็นห่วงลูกชายตอนนี้เป็นห่วงคนเดียวคือลูกชายเพราะลูกชายมันยังเป็นเป็นเด็กอยู่อายุเก้าขวบเนี่ยยังไม่รู้ค่อยเข้าใจอะไรเล่นแต่เกมเล่นแต่อะไรกินจนอ้วนอะไรจะอะไรเงี้ยซึ่ง พ่อแม่ก็จะโตไปเรื่อยๆโตไปเรื่อยๆก็จะแก่ไปเรื่อยๆแล้วก็จะสุดท้ายแล้วพ่อแม่ก็จะไม่มีละก็จะเหลือเฟิร์นกับน้องชายวันใดวันถ้ามันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อย่าทิ้งน้องในยามที่ไม่มีพ่อแม่
ได้
เอ
เอ
โอ้ย
อ อ้ย่าทิ้งน้อง
ย
จะทิ้ง
น่ารักมาก
โอ้ย
ดูแลน้องไหม ฮะ
จะร้องไห้
ป๊าป๊าพูดอย่างนี้
พี่เฟิร์น
แล้วจะ
เออ
พี่เฟิร์นดูแลไหมลูก
ร้องไห้แล้ว
พี่เฟิร์นดูแลป่ะ พี่เฟิร์นดูแล
ดูแล
ดูแลดีไหมครับ
รักป่ะ
ไหนรักพี่เฟิร์นรักพี่เฟิร์น
รักรักรักใครบ้างชีวิตเนี้ยรักใครบ้างมีแม่มี ป๊าป๊าแล้วก็มีอ่าพี่เฟิร์นอ่ะ
เออไว้ที่หลัง
อ๋อพี่เฟิร์นรักพี่ใหญ่เขาไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอเจอที่ใหญ่มากกว่า
เออ
อ่าพี่เฟิร์นแล้วก็ใครยายจ๋า เออ
เออ
อ๋อรักพี่เฟิร์นทำไง ไปหอมแก้มพี่เฟิร์นใช่ไหมอ่ะอ่ะ
มาหอมแก้มสิ
เออ
ไปหอมสิไปหอมสิ
เออ
มาหอมหน่อยเร็ว
เออหอมกันหน่อยหอมกันหน่อย
เออ
เออเออเออ
เออ
อันไหนไหนทำไงไหนทำไง
ไหนหอมไหนหอมหอม
เออเอาหอมแม่ด้วยหอมแม่ด้วย
อืมหอมแม่หอมแม่หอมแม่
หอมแม่ด้วย เออ
หอมแม่ข้างหนึ่งหอมแม่ข้างหนึ่งหอมแม่ข้างหนึ่งให้แม่ดมหัวให้แม่ดมหัว
เออ เออ ไหนดมหน่อยได้เหม็นเปล่าโอ้ย
ให้พี่ก๊อฟหอมแก้มไป
เออ ไหนมามา
ให้พี่ก๊อฟหอมแก้มนิดนึง
ไหนหอมเนี่ยหอมเนี่ย
ให้พี่ก๊อฟหอมหัว
ดูดูท่า
ไหนหอมเนี่ย
ให้พี่ก๊อฟหอมให้พี่ก๊อฟหอมแก้ม
สงสารหลานอ่ะปลาหลอกปลาเหลืองอ่ะ
น่ารักมากตั้งแต่รู้จักกับเฟิร์นมานะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเด็กคนนี้เนี่ยนะฮะเขาเป็นคนที่ดูแลครอบครัวแทน
เออ
อืม
พี่ลงเพราะว่าพี่ลงเนี่ยทำงานเยอะนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เฟิร์นจะคุยกับผมอยู่เรื่อยๆเลยนะคือจะต้องมีเรื่องของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเข้ามาเสมอ
อืม
ทำไมอ่ะทำไมเป็นห่วงน้องจังเลยอ่ะ
คือเชื่อไหมพี่ก๊อฟทุกวันนี้คิดกับตัวเองว่า
คือแทบจะเหมือนลูกคุณอยู่แล้วนะเอาจริงเออ
ใช่ คิดกับตัวเองว่า ไม่มีลูกก็ได้ไม่แต่งงานก็ได้เนี่ยคิดในใจเนี่ยไม่แต่งงานก็ได้ไม่ไม่ไม่ได้อยากมีงานแต่งงานคือก็เป็นความฝันของผู้หญิงเล็กๆแหละที่จะ
เออ
เออ
แบบว่ามีสามีมีงานแต่งงานแต่ว่าอย่างพี่ก๊อฟอย่างเงี้ยก็เป็นไอดอลคือ
อืมอืมอืม
เออ
พี่ก๊อฟไม่ได้แต่งงานตอนไอ้วัยรุ่นน่ะ
เออ
เออ
พี่ก๊อฟแต่งงานตอนเขาพร้อมแล้วจริงๆเออมันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ว่าลูกเนี่ยคือไม่มีแต่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอะมีแล้ว
เออ
เรารู้สึกว่าเรามีแล้วมีคนที่เราต้องดูแลแล้ว
อืม
ก็เป็นเหมือนแม่คนที่สองเลย
มี ใช่
อย่างนี้ได้ได้เลยไหมเฟิร์นว่าคือเฟิร์นจะมีความสุขมาก
ใช่ ใช่
ถ้าหากว่าวันหนึ่งเฟิร์นรู้สึกว่าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในชีวิต
ใช่ ใช่พี่ก๊อฟ
โดยที่คุณไม่ต้องเป็นห่วง
ใช่
เหรอ
ซึ่งมันอีกนานแหละเพราะน้องเด็กมากๆเด็กกว่าหนูเยอะ
คุณพร้อม
พร้อมจะดูแลน้องไหม
เออจะโฮชีวิตไว้แบบเนี้ย
ทุกวันนี้หนูก็ดูแลอยู่แล้วอนาคตหนูจะไม่ดูแลได้ไง
อืม
หนูมีครอบครัวไปแล้วหนูหนูไม่ใช่คนลืมง่ายอ่ะ ชีวิตคนคนหนึ่งมันจะลืมแต่พ่อหนูรู้ว่าพ่อก็รู้แหละว่าเฟิร์นไม่ลืมน้องไม่ทิ้งน้องหรอก
อืม
แต่ว่าเขาแค่เป็นห่วงในฐานะที่ว่าเขากลัวว่าเขา
กลัวมีลูก
เขามีลูกตอนตอนตอนแก่ไงเขามีน้องๆมีเพื่อนตอน
อืม
อืม
แก่แล้วทั้งแม่ทั้งพ่อเนี่ยก็รักและเป็นห่วงมากก็คงจะกลัวว่าตอนนี้เฟิร์นมันอายุเท่าไหร่เองแล้วเขาเท่าไหร่แล้ว
เอ อยังไงก็ต้องฝากฝังไว้ว่าเฟิร์นอย่าทิ้งน้องเพราะเขา
เออ
เออ
เชื่อว่าท้ายที่สุดจะคือเฟิร์นนี่แหละที่จะอยู่ดูแลน้อง
ใช่ก็คือเฟิร์นนี่แหละ
เนาะเฟิร์นมีอะไรอยากจะบอกพ่อกับแม่บ้าง
ก็ เฟิร์นสิ่งที่อยากจะบอกพ่อกับแม่คือว่าพ่อกับแม่เลี้ยงเฟิร์นเป็นอย่างดีเฟิร์นขอบคุณที่พ่อแม่เลี้ยงเฟิร์นเป็นอย่างดีมาตลอดเลยคือทำหน้าที่สอนให้รู้จักหน้าที่ว่าเรามีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ของเราให้ให้ดีที่สุดไม่เดือดร้อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกวันนี้ชีวิตมีความสุขทำงานอาจจะแบบ
อืม อืม
มีความเป็นอะไรกวนอะไรของตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่รวมๆแล้วก็คือมีความสุข
อืม
เชื่อไหมคุยกับเขางี้นะเขาเป็นอะไรที่แตกต่างจากที่เราเห็นเวลาภาพที่เขา present
อืม
แต่กับสิ่งที่เขาเป็น
ค่ะ
หาแฟนไม่ยากหรอกน่ารักขนาดนี้บอกเลยเออจริงๆนะ
เออ แต่มันก็ต้องเปิดเปิดหน่อยไงไม่ใช่แบบใครมาเพื่อเฮ้ยเฮ้ยใครจะกล้าเข้ามา
ใช่
เออเออ
เอ้ยขำขำชอบใจชอบใจ
เออแฟรงก์เฟิร์ตครับ
นะ อ้าวเนี่ยถ้าเกิด
แฟรงก์เฟิร์ตโอเคไหมถ้าหากว่าพี่เฟิร์นจะมีแฟน
พี่เฟิร์นมีแฟนป่ะ
ได้ไหม
ยังยังด้วย
มีเฟิร์นได้ไหมครับ
พี่เฟิร์นมีแฟนยัง
ให้พี่ให้พี่เฟิร์นมีแฟนได้ไหมครับ ได้ได้ได้แต่ไม่ค่อยเต็มใจนะเออนะอ่ะแล้ววันนี้ถ้าเกิดแฟนๆที่เขาชอบน้องเฟิร์นเขาจะติดตามน้องเฟิร์นได้ในช่องทางรายการไหนไงบ้าง
เออ อ๋อ จริงๆแล้วก็มีเอางี้ดีกว่าเปิดทีวีมาแล้วเจอหนูก็ไม่ต้องเปลี่ยนช่องแค่นั้นเอง
ดูหนูก็จบ
หนูก็ไม่รู้เออหนูไม่รู้ว่าจะต้องแบบฝากยังไงแต่แค่รู้สึกว่า บางทีหนูอาจจะแบบพูดจาไม่ดีอะไรเงี้ยในทีวีหรือแบบกวนๆมันคือหนูนั่นแหละ
เออ
อ่ะสองสัปดาห์นะคะที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับใบเฟิร์นนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าก้าวแรกที่คุยกับเขากับสุดท้ายที่คุยกับเขาจนเสร็จเออ
งงเขา
เขาเป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักมากนะแล้วเขาก็ดูแลทุกคนแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองความสดใสที่สำคัญที่สุดคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเป็นในวันนี้นั่นคือมาจากพื้นฐานของคุณแม่และคุณพ่อ
เจอพี่งงมาก
อืมจริงจริง
ใช่
นี่คือสำคัญที่สุดเลยนะนะต้องขอบคุณใบเฟิร์นมากๆเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นะ
พ่อขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
คุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณนะคะแฟรงก์เฟิร์ตอ่ะมีของที่ระลึกที่จะมอบให้
ขอบคุณครับ
อะไรอะไรอะอะไรครับ
นะคะ ผลิตภัณฑ์จาก บี บี Clinic นะใช้และขาวใสอ่าคุณแม่ค่ะเออ
เสร็จนี่
แหม
งั้นเดือนนี้ก็ไม่ต้องเอากระเป๋าแล้วใช่ไหมคะ
ยิ้มเลยนะยิ้มเลยนะ
เออ
อ่าแล้วสิ่งนี้คืออะไรคะใบเฟิร์น
ไม่รู้ก็ทีมงานให้เตรียม
คุณต้องมาให้คุณผู้ชม
เออทีมงานบอกว่าให้เตรียมของให้คุณผู้ชมก็เตรียมแล้วนี่ไง
นี่เออ
ตามจริงแล้ว
เออ
แต่หน้าเหมือนเขานะ
ตามจริงมันเป็นของแฟรงก์เฟิร์ต
เออ
แต่ว่าซื้อมาผิดต้องซื้อมิกกี้เมาส์ให้แฟรงก์เฟิร์ตซื้อไปเป็นมินิเมาส์ก็เลยให้ให้ทีมงาน
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่แล้วก็ดูคล้ายใบเฟิร์นนะเออ
ละโอเคแล้วแต่ละกัน
นะอ้าวใครเป็นแฟนๆของใบเฟิร์นนะคะเข้าไปตอบคำถามได้ที่แฟนเพจนะคะ
เอาไปเลย
มีสิลุ้นรับของที่ระลึกจากใบเฟิร์นมีบวกกับกลิ่นของแฟรงก์เฟิร์ตไปด้วย อ่ะนะคะและแน่นอนเราต้องขอบพระคุณนะพิธีกรรับเชิญที่น่ารักพี่กอล์ฟด้วยนะคะ
ครับ จ้ายินดีครับยิน
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ดีครับขอบคุณครับ
นะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะ
ครั้งหน้าเฟิร์นจะไปเป็นพิธีกรรับเชิญนะ
ได้ได้ได้
ได้เลยนะขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ขอขอบคุณ สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี Startup Thailand บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ทาจิมะ ร้านอาหารปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น หนึ่งเดียวใน เอ็มควอเทีย สร้างสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพ ชั้น แปด โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทีย
หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง ห้า นะคะ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีกับรายการ
คุยยกบ้าน
คุยยก เจ๋งอะเสียงดังสุดอะ
สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการได้ในเว็บไซต์ rainbow media dot co dot th
เรากำลังจะเข้าปีหนึ่ง
อ่าอ่า
แล้วก็นั่งอ่านหนังสือกันคณิตศาสตร์นู่นนี่นั่นทำการบ้านไม่ได้เราก็บ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้นี่เข้ามาเลยจ้า
เอาตัวเลขเข้าไปจีบ
มีอะไรให้พี่ช่วยไหมคะ
สอน อ่า
อ่า